ทรงพระเจริญครับ มันมีอยู่ในกระดาษที่ผมเขียนไว้นะครับว่า จะเอาอะไรนักหนากับครอบครัวของพระองค์ พระองค์สวรรคตไปพระองค์ก็เอาอะไรไปไม่ได้ คิดจะล้มล้างสถาบันกันหรือไง ผมเขียนเรื่องนี้ไว้ท่อนหนึ่งครับ และในไลน์เนี่ยผมก็เขียนไว้ว่า บุคคลไหนที่ไม่คิดจะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ให้โทรติดต่อผมมา ก็ไม่มีใครโทรนะครับ สิ่งนี้นะครับที่ผมคิดว่ามีเหตุการณ์นี้จริงๆ และเป็นสิ่งนี้นะครับที่ทุกคนนั้นพยายามปิดทุกเส้นทางครับ ไม่ให้ผมนั้นได้ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนา ไม่ว่าทางใดก็ตาม ยิ่งถ้าไปต่างประเทศเนี่ยครับ ยิ่งง่ายกับการที่จะกลับมากราบทูลพระองค์ เพราะสิ่งนี้นะครับที่เป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้ครับ ที่มีบุคคลไม่ยอมให้ทำอะไรเลย เพราะกลัวว่าจะดับไฟใต้สำเร็จแล้วจะได้ใกล้ชิดกับพระองค์ แล้วกระหม่อมจะกราบทูลเรื่องนี้ เรื่องเกี่ยวกับการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ราชินีและราชวงศ์ทุกองค์นี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเป็นบุคคลที่กระหม่อมรู้สึก และเคยใช้ความรู้สึกถามไปแล้ว แล้วบุคคลนั้นบอกว่าไม่คิดที่จะทำแล้วตอบมาจากความรู้สึกนะครับ เป็นบุคคลที่ใกล้ชิดกับองค์พระมหากษัตริย์ที่สุดครับ ก็ขอให้กลับตัวกลับใจนะครับ อย่าได้คิดในเรื่องราวเหล่านี้เลยนะครับ ทรงพระเจริญครับ